ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ทางช่องแพกาฝากเมตตามหานิยมนะครับ จะมานำเสนอนะครับ ผมท่านผู้ชมทางด้านกาฝากเครือไม้นะครับท่านผู้ชม คือวันนี้ผมมาหากาฝากนะครับท่านผู้ชมก็ คือเจอไว้นานแล้วนะครับ ก็เป็นกาฝาก เครือไม้นะครับท่านผู้ชมคือมันก็เป็นของที่หายากนะครับที่ เขาหากันแต่ผมเจอนานแล้วแต่ตอนที่ผมเจอมันยังไม่แห้งนะครับแต่ตอนนี้มีคนตัด เป็นริมข้างถนนนะครับเขาก็เลยตัด ออกนะครับแต่กาฝากก็ยังอยู่บนเครือเหมือนเดิมนะครับแต่ กิ่งกาฝากมันแห้งแล้วนะครับแต่เป็นต้นเป็นเครืออะไรนี่ผมไม่ไม่แน่ใจนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวผมเอาลงมาให้ท่านผู้ชมดูมันก็มืดนะครับ มองไม่เห็นนะครับผมแต่ว่าเป็น เป็นเครือของใบใบตัวนี้นะครับผมก็ไม่รู้เป็นเป็นเครือของของเครืออะไรนะครับ ไม่รู้เขาเรียกว่าอะไร นะครับมันก็จะเป็นแบบ เป็นคล้ายๆเถาวัลย์ผูกนะครับผมเนี่ยมันก็จะเป็นผูกแบบนี้ ก็เป็นแต่เครือตัวนี้นะครับที่ผูกก็ผูกเยอะนะครับท่านผู้ชม เป็นผูกขอดเลยก็มีนะครับตัวนี้เหมือนกับตัวนี้นะครับก็เป็นผูก ก็เป็นผูกนะครับเขาก็ผูกของเขาแต่ตัวบนก็มีอีกนะครับเป็นผูกเลยนะครับ เป็นผูกตัวนี้ก็จะเป็นเถาวัลย์มันเป็นผูกน่าจะเป็นเกี่ยวกับน่าจะเป็นเหมือนเครือของเขานะครับเหมือนตัวนี้แหละ เดี๋ยวผมให้ท่านผู้ชมดูชัดๆมันไม่ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่เนี่ย คือจะเป็นแบบนี้ นะครับ นี้ คือเขาก็ผูกตาม อันนี้ของเขาเลยนะครับผูกเขาก็ผูกเป็นอย่างนี้แต่ว่าตัวที่ผูกนะครับ น่าจะเป็นตัวยึด ยึดเครือของเขาไม่ให้ร่วงลงมาพื้นดินนะครับคือตัวที่ผูก นะครับเดี๋ยวผมจะเอากาฝากเครือ นะครับมาลงมาให้ท่านผู้ชมดูว่าเป็นแบบไหนนะครับ นี่แหละก็เป็นเครือตัวนี้ครับท่านผู้ชมนี่เครือตัวนี้แต่ แต่มันแห้งแล้วนะครับมีคนตัดรากของเขา มันแห้งแล้วเดี๋ยวผมจะเอาลงมาให้ท่านผู้ชมดูก็รอดูด้วยกันนะครับผม ครับท่านผู้ชมก็ตัดลงมาแล้วนะครับก็มีเถาวัลย์ผูกแล้วก็ เป็นกาฝากเครือไม้นะครับท่านผู้ชมนี่ก็เป็นเครือไม้ขึ้นมานะครับก็ เป็นกาฝากติดนะครับท่านผู้ชมคือกาฝากจะเป็นตัวนี้แต่ว่า กาฝากของเขาคือมันแห้งแล้วนะครับผมก็ไม่รู้ว่าเขา มีคนอยากได้นะครับเป็น กาฝากที่ขึ้นตามเครือไม้นะครับ ผมมาเจอตั้งแต่มาหาไอ้ กาฝากต้นมะขาม นะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับผม แต่ผมแปลกใจอย่างหนึ่งว่ามันมี เถาวัลย์ผูก นะครับท่านผู้ชม ผมเจอแล้วตั้งแต่ ตอนที่ยังไม่ตัดลงมานะครับ คือเขาจะผูกก็จะออกคล้ายๆกับประมาณนี้นะครับ จะผูกประมาณ ประมาณนี้นะครับ แต่ว่า แต่ตัวที่มันหายตอนนี้ที่ผมหาไม่เจอหาดูนานแล้ว เขาจะผูกนะครับ แต่ตอนที่ผมหามันไม่ใช่ผูกแบบนี้นะครับ ผูกแบบผูกเชือกเลยนะครับ ตอนเห็นอยู่บนต้น แต่ว่าตอนนี้อ่ะ ผมตัดลงมาไม่รู้ไอตัวผูกนั้นหายไปไหน นะครับ ตอนนี้ผมก็หาไม่เจอ เขาก็จะผูกประมาณ นี้นะครับ แต่ว่าตัวที่ผมหาไม่เจอเขาจะผูกอย่างดีเลยนะครับ ผูกแบบผูกเชือกเลย แต่ตอนนี้หาไม่เจอนะครับท่านผู้ชม ก็เจอแต่ผูกแบบ ธรรมดาแบบผูกเชือก หายไปไหน เดี๋ยวจะลองตัด กาฝากเครือลงมาให้ท่านผู้ชมดูชัดๆก่อนนะครับ ครับ ท่านผู้ชมก็ มาแล้วนะครับผม อันนี้มันแห้งแล้วนะครับ ตั้งแต่แรกๆของเขาก็ ยังไม่แห้งผมก็ไม่รู้ว่ามีคนอยากได้นะครับท่านผู้ชม แต่ตอนนี้มันแห้งแล้วนะครับ ผมก็ ผมเจอแต่ผมก็ได้มาตัดให้ ท่านผู้ชมได้ดูนะครับ แต่เป็นเครือ เครือตัวนี้นะครับ ใบจะเป็นแบบนี้นะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าเป็นเครืออะไรก็ อยากถามท่านผู้ชมด้วยนะครับ ว่าเป็นเครืออะไร นะครับ ผมผมไม่รู้จริงๆนะครับ แต่เป็นเครือไม้ ยาวพอเขาตัดมันก็เลย เหลือแบบนี้นะครับผม แต่เครือไม้อย่างนี้ก็ผมก็เพิ่งเคยเจอนะครับ ที่เป็นเครือแบบนี้ส่วนมากก็เป็นจะไปเจออีกดอกหนึ่งยังไม่รู้เป็นเป็นชื่ออะไรอันนี้ผมไม่แน่ใจ นะครับ ตัวนั้นจะเยอะมากอยู่ตามกรุงเทพตามอะไรจะเยอะมาก แต่ต้นนี้ยังยังไม่เคยเจอ นะครับผม ก็ลอง หาดูอยู่นะครับผม เครือไม้ที่มันผูกนะครับ ก็หายไม่รู้ไปไหนนะครับ เดี๋ยวผมก็จะลองหาดูก็ฝากท่านผู้ชมกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามเผื่อมีคลิปอื่นใดก็จะได้ลงให้ท่านผู้ชมได้ดูวันนี้ก็มาหากาฝาก ก็ได้หลายอย่างนะครับ ได้ลงให้ท่านผู้ชมดูเรื่อยๆนะครับผมก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ